นี้ที่ผู้ตัดสินจะสามารถเรียกได้นะครับ จำลองเงินแสนครับเสาร์ที่ถึงนี้ฝากติดตามด้วยครับโกชัดเจน
ก็เลือกเอาเลยครับว่าจะทำเกมยังไงครับพอมดลุงหนังให้มาทางขวาครับอิสราเอลลองปาดตรงนี้ยังไงยังอยู่ที่กฤษดา ปั๊มมาธีรชัยติดเครื่องแล้วทางซ้ายเอาแล้วทางซ้ายหักมาถึงไหมแล้วก็โอ้โห
โอ้ย
ยังธีรพล ติดหา เถิดเกียรติ ซ้ายสุดมาอดิศักดิ์ตั้งป๊อปอลิซานโดสารุสุมาลองกดตรงนี้ ยังครับยัง
โอ้โห
ธีรชัย มาแล้วยังไงครูปิงโอ้ย ปากมาอดิศร ลั่นแล้วยังไงอดิศรให้ทางซ้ายทีครับอเล็กซานโดซานโตสุมารมังวัชรินทร์พูนแสงวัชรินทร์บอลแรกวัชรินทร์ไปไม่ได้มาที่อดิศักดิ์ เฉาะมาจนอิสราเอลดูดมายังไงไปคืนมาธีรชัยครับแก้ได้
โอ้คู่ออฟครับวันแรกคู่แรกคู่แรกประจำสัปดาห์นี้กลายเป็นบอลถูกคู่เลยนะครับ
มันเลยอะ
ทันกันเลยครับ
ยังไงโอ้ดักได้ครับเทิดเกียรติซ้ายสุดอิสราเอลไปมาวัชรินทร์
ไปไหนครับวัชรินทร์ภูแสงครับโอ้โห
พี่ตือเสียบปลั๊กได้ไหมครับพี่ตือครับ พี่ตือเสียบปลั๊กสกบอร์ดได้ไหมครับ ดูไม่รู้เรื่องเลยครับพี่ตือครับ เทิดเกียรติ ผลักมาลองตะบันไมอาแล้วณัฐวุฒิมาเองใหญ่ใหญ่เจอใหญ่ใหญ่เจอใหญ่ปัดเฉินหลงโอ้โหไม่ได้ครับตัวนี้ทีนี้ ณัฐวุฒิดู ทะลักมาถึงวัชรินทร์ภูลแสงครับ ป้ายออกไปขวากฤษดา สุดหลังอย่างไงโอ้โหแรงไปหน่อยครับอิสราเอลกฤษณพงษ์ลั่นตรงนี้ธีรชัย อยู่ที่ใครธีรุตป้ายมาอเลสซานโดวัชรินทร์ลองกดด้วยสาย ฝากมาตรงนี้อาธีรชัยเล่นมาแล้วยังอยู่ที่สถานพรครับตรงไหนพลุมาตุดพลุมา อดิศักดิ์เก็บได้ ดูเหลี่ยมแกไปแล้วตรงนี้ทวนรองช้างทวนแผงลองตะบันทะลักมาขวาสุดถึงไหมกฤษดา ล็อกเอ้ย ยังไงตักมาตรงนี้อิสราเอลบอลแรกย้อนคืนมาขวาสุดมีธีรุตขึ้นมาแล้วธีรุตลองตะบันเอาอีกเอียงธีรุต ไม่ได้อาโดนโฉบครับธีรชัยมาเองขวามีเติมมาแล้วกฤษณพงศ์โอ้โหดักได้ครับเทิดเกียรติซ้าย มีมารอแล้ววัชรินทร์ภูแสงขวาตั้งป้อมธีรุตนี่นวลมีเวลาแนวลึกตรงนี้ วัชริ
โอ้โห
นทร์
โอเค
จากฮอกอายสังเกตดูแล้ว
โอ้สูสีนะครับวันนี้ครับ
ณัฐวุฒิ
แล้วก็เอาพอมาแล้ว
ยังไง
อ้าวโดนโต้เลยครับแบบนี้ครับเสียเจ้ายังไงโอ้โหสมานมิตรแข็งโป๊ก
ธีรชัยกฤษณพงศ์พอ.กฤษณพงศ์พอ.หันนั้นแล้วพอ.ให้ใครพอ.ฝากมาตรงนี้ธีรชัยซ้ายของแกยังติดบล็อกอยู่ธีรุต
โอ้โห ธีรุตครับบล็อกลูกนี้
โกโซน
สายเลย
ณัฐวุฒิเกษกรว่า
ณัฐวุฒิเซฟไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โห
บอลเสียบเสาสองเลยว่าณัฐวุฒิครับเซฟไม่ได้ครับ
โอ้เกสกัดเฉยมาที่ทางซ้ายขึ้นมาเองธีรชัยให้มาณัฐวุฒิก็ยังไม่ผ่านครับอเล็กซานโดรซานโตสุมารมัง ยาวๆมาอิสราเอลเข้าทางตรงนี้อิสราเอลขึ้นมาซ้ายสุดมีซ้ายสุดมีให้มาติดอาจารย์ปิงฮะ กับเคลื่อนเหรอ
เอ้าจังหวะนี้ยังไง
ลองใส่ดู
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เสาธีรชัยสวนมายังไงกฤษณพงศ์ฝากมาจานปิงวานิชสุดไหมแหม
อุ้ย
วิทยวัฒน์ ขึ้นมาสายสุดปิงเดอะปิงวานิชให้มาตรงนี้ติดบล็อกยังไงโอ้โห
โอ้
นั่นแหละครับอย่างอยู่
สุด
ดู
สับขวาเฮ้ย อิสราเอลไม่กล้ามงดอกนี้
สมานมิตรครับออกมาทางขวาที่เอาบัตรชัยโรดีกว่า
อ้าวมาแล้วครับบัตรชัยโรครับจรวดทางเรียบของราชรกทาบยูเนียนครับ
สมานมิตร ขวา
ออกมามาเอาโดนกฤษณะดำเอาอาจจะว่าพลาด
ถึงไหมเอาได้ด้วย ได้ด้วยธีรชัยแล้วคนเอา
โอ้
โอ้ย
สายธีรชัยครับโอ้โหฉายจนได้ครับวันนี้ครับ
โอ้ย โอ้ ย
อุ้ยเต็มข้อเลยเว้ย
โอ้ ยใส่สายรีหายเลยครับ
โอ้โห
สุถาพรที่ว่าแน่ๆตรงนี้นะ
เนี่ยครับ ธีรชัยดีๆต่อเนื่องมา 3-4 นัดแล้วนะฮะโอ้โหแล้ววันนี้ครับฉายเลย
ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับเล่นเลยบอมมาตรงนี้ ลองตะบันโอ้โหนั่นแหละครับเตะส่งไปคืนครับ แต่บทบาทยังน้อยไปหน่อยนะเป็นแจ็คในสนาม ดูครับครึ่งเวลาหลัง จะแก้เกมหรือแก้ไขจากขันน็อตอย่างไรครับของทางถ้วยรางวัลเมืองช้างสวุฒิลั่นแล้วครับติติให้อิสเรศพลิกขวามีเติมมาแล้วกฤษดา ยึกยักยึกยักอยู่ไปไม่ได้ฝากมาตรงนี้อเล็กซานโดซานโตสตะบันมา อย่างสมานมิตรครับตรงนี้ออกข้างลูกทุ่มของทางเมืองช้างโทฟี่ติเตะลองยัดเลยไอ้ธนากรนะธนาเอาแล้วยังอยู่ตักข้ามแนวรับเลยอเล็กซานโดลองตะบันตรงนี้เคลียร์ทิ้งครับโกศล เทิดเกียรติขวาสุดมีเติมมากฤษดาลองโอ้โหนั่นแหละฮะทำเกมลูกตัวนึงไม่ได้ตรงนี้ธีรชัยดักได้ลองกดอีกทียังไม่ผ่านอดิศักดิ์ชัยสุวรรณพี่นนท์ที่พลัดพรากดูนี่ชัยสุวรรณชัยสุวรรณให้เร็วเลยทำเร็วกฤษดาลองตะบันยังไม่ผ่านธีรชัยครับแม่หน่อย เล่นแล้วครับถ้วยรางวัลเมืองช้างกฤษดา แล้วก็เข้ามือธนากรโดนดักแล้วโดนดักแล้วยังไงณัฐวุฒิขึ้นมาณัฐวุฒิขึ้นมาซ้ายสุดมีครูปิงโอ้โหนั่นแหละ ต้องการสกอร์ตีเสมออดิศักดิ์ฝากมาขวาสุดเลยธีรุตนิ่มนวลปาดมาอย่าง เป้าหมายอยู่ที่ทิตินะขวาเอียง ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิตรงนี้เอ้ายังไม่ออกตรงกลางอิสราเอลขวาไม่เติมอิสราเอลไม่ให้ลองยัดที่โกศล ทะลักมาธีรุตนิ่มนวลโกศลอีกทีธีรุตนิ่ม ไม่นิ่ม เอานะครับนาซานโตสอเลสซานโดรจาก ปานศักดิ์ช่วยประเสริฐ ปาศักดิ์แอบดูอยู่เด้ออเลสซานโดรปาศักดิ์แอบดูอยู่เด้อ ธีรชัย ดู โกศลเหลี่ยมนี้อาแล้วชกได้ชกได้อเลสโตให้มาธีรชัยเอ้ยอิสราเอลตอกมาตรงนี้อูโดนสวนแล้วสวนแล้วท่านผอท่านผอผอไปได้ไหมผอช้าสายโอ้โห
Up and down
ทำอะไรก็ดูดีเลยเขาทำอะไรดีไปหมดเลยเขา เฮ้ย
อ้าวหลุดเลยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
หลุดเลยดิ
ธีรชัยลองใส่ด้วยซ้ายโอ้โหตรงนี้ครับมีพอ
โอ้โห บทแรงไปแล้วโตโต้ได้ไหมโต้ได้ไหม
เอา โตแล้วโตแล้วธีรุตธีรุต
ดูครับ
ธีรุตผ่านหนึ่ง
ดูครับธีรุต
ธีรุตผ่านสอง
ดูครับธีรุต
ธีรุตธีรุตมาเองยังไงอิสราเอลอิสราเอล
เลือกแล้วเลือกแล้ว ใส่เรียบร้อยโอ้โหต้องโชว์ธีรุตเลยครับ
โอ้มาเอง
จะเอาไปเอาหมดแรงแล้วคิดดูอ่ะโอ้โหธีรุตนิ่มนวลครับ
โอ้ย
แหวกสามอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยเมื่อสักครู่นี้ธีรุตจะทิ้งตัวแล้วนะโดนตัดแต่เมื่อกี้ยิงซ้ายไม้ทิตีตีเสมอหรือว่าจะเป็นเจ้าเสมออีกแล้วมันตั้มเหมือนมันจะเปลี่ยนคุณอ๊อฟ
ต้องให้ เอา ดู
ดูดิ
โอ้ย
ดูดิเอ้าดูดิดูกลายเป็นดีไปเลยอะบอล
อเลสซานโด
ยังไง
อดิศักดิ์
ดูดิครับโอ้โหเอาแล้วครับหมดแล้วครับถ้วยรางวัลเมืองช้าง หมดแล้วครับโอ้โมเมนตัมเหมือนมันจะเปลี่ยนฝั่งครับ ได้ประตูตีเสมอมาได้ที่ตีซ้ายโอ้วันนี้หนักทางซ้าย
เอ้ ย ได้สกอร์ตีเสมอเราก็ยังเขิงอเลสซานโดลองกดตรงนี้แล้วก็ติดบล็อกครับท่านผอ.
ติดผอ.กองการศึกษาครับ บอลอยู่ที่ อดิศักดิ์แล้วครับอดิศักดิ์ใส่ขวาแล้วก็โอ้
เอ้ย ธนกรยังอยู่
ธนากรครับผวาปัดไว้ได้เอาแล้วยังไงแกะออกได้ไหมแกะได้ไหมแกะได้แล้วอเล็กซานโดฟาวขอโทษน้อง
นี่ครับลองดู ฝากมาแนวลึกอะไรโอ้โห
ง่ายไปหน่อยครับโอ้ดูบางไปหน่อยครับแล้วก็โดนโต้เลยครับธนพลทิพย์แก้มาแล้วครับมีความเร็วด้วยปิงปิงมาแล้วซ้ายวาดิดดวงรัตน์ปิงซ้ายปิงซ้ายซ้ายแล้วก็ตูมโอ้โห
บัตรโล
บัตรชัยโร่ครับในงางดอกนี้แต่ว่าบอลถากสามเหลี่ยมออกไปแล้วโต้เลยครับมาแล้วครับจังหวะนี้
เอาแล้ว เอาแล้วทิติ
ทิติขวาเอียงเอียง
ทิติ ทิติ
ขวาเอียงเอียง โอ้โห
ขวาเอียงเอียง
ไปโดนทิติครับขวาเอียงเอียงครับเรือเชื่อครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
เอาแล้วครับ สำโรงทาบดีกว่าชัดเจนครับถอยระยะที่สองถอยได้เอเจพาเพื่อนถอยระยะที่สอง นี่ระยะที่สองเอาดูเทิร์นเกตก่อนโอ้โห
โอ้
เอาแล้วครับเอา
เอาเว้ย เอาเว้ยบอมมา
ได้ไหมธีรชัยอันตรายแล้วอันตรายแล้วธีรชัยซ้ายอันตรายยิงลูกนี้ไม่ได้
ธีรชัย โอ้ยบัตรชัยโร
บัตรชัยโร
ไปเอง
บาดิษเปิดมาโอ้ยนะครับ
วานิชให้มาโอ้ย
บอลออกมาไม่ดีครับโอ้สาพรก็พลาดไปเหมือนกันเว้ย ธีรชัย บุกหนักเลยสิริอนันต์อาแล้วครับลูกนี้ยังไงครับสิริอนันต์พอสวยสวยปิงปิงดวงรัตโยกอาแล้วครับปิงมาแล้วยิงเรียบโอ้
พอ วานิช เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ย
ยแล้ว
สกอร์เดียวนะสกอร์เดียว
วิทยวัฒน์กดแล้วบอกลูกนี้ได้
ตักมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะพอ
ได้ไหมเอากลายเป็นดีด้วย
ถึงไหม เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ติด
เฮ้ย
อิสเรศ ชัยสุวะโอ้
โอ้ย
ยไม่ได้ครับ
ช่วงท้ายแล้วช่วงท้ายแล้ว
ยังไงครับดูครับตอกส้น
ให้มาเอาแต่พออ้าว
อ๋อ สมมติว่าอะไรครับ
ยังไง
ตัดขวาสิริอนันต์สิริอนันต์
ศิรนันท์
สิริอนันต์ว่าไงสิริอนันต์บีบแล้วเอาบีแกะสวยแกะสวยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
แกะสวยเลย
เฮ้ย
ฝังเรียบร้อย
โอ้โห
มีโอกาสแล้วทำไม่ได้ครับทางด้านตัว
สำโรงทาบ
สำโรงทาบยูเนียนครับโอ้โหเป็นทางด้าน
ยูเนียนในภูศักดิ์โอ้โห ถ้วยรางวัลช้างครับ
ถ้วยดาวเมืองช้างที่โต้มาวันนี้เด็ดขาดมากนะคุณออฟนะวันไหนดีทำยังไงก็เข้า
เอาแล้ว
ไปแล้ว
ลองสวนมา
ไปแล้ว
สำโรงทาบ
ไปแล้ว
สำโรงทาบ
ปิง
เลือปิง
ยังไง
แลดยูอเลซานโดซานโตส
สโตด
เอาสวยดิ
ยังไง
เข้าทาง ไอ้เอ้ยท่าอะไรวะ
ไอ้ต้นไปเลยตัว
ท่าอะไรวะ ท่าอะไรวะ
ปิงสวยเลยเฮ้ยตัวต้นเก็บไปแล้ว
เฮ้ย
อุปทานบู
ก็จะเบ้า
ยังไง
ก็จะเบ้า
ยังไง
วานิช
ได้ไหม
ยังไง
ต้องได้นะ
บัตเชโร
ต้องได้โอ้โห เก่าไม่ได้ครับ
สมานมิตรครับนี่ลงยาวตรงนี้ยาวยังไงพอโอ้โหนั่นแหละครับ
ยากครับยากครับ แล้วก็หมดเวลาครับโอ้พลิก
โอ้โห